ดูคำนวณดูกระป๋อมชักโต
ตัวน้อยตัวใหญ่มีจักตัวเอา
นับเบิ่งก่อนเอานับแรกดิเอาสิเป็นเพราะข้าวที่ขายก็ต้องอันนั้นก็แหละเนาะ จักโตนับเบิ่งก่อนนะกระป๋อมเจ้าของของมาหัน
เอา เอา
ที่ขายเป็น
สิบห้าบาทบ่เอาไม่เอาสิบบาท
ที่ขายเป็นขีดบ่
เอาสิบห้าบาทค่ะ
บ่บ่เอาแล้วนะตัวน้อยมีสองตัวเว้ยตัวอากายตัวละสองบาทเลยลงมาคุยกับสองตัว
ขายเป็น
เออ
สิบบาท
ลงมาสองคนก็ต้องมาอันน้ำเบ้าน้ำกันเร็วๆ
มานับดูตัวน้อยมีจักตัวนี่
สอง
เอาก็มานับในเม็ดจักบาทมาเท่านี้หัน
มาคิดเบิ่งก่อนนะ
เป็ด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ห้าตัวตัวน้อยสองจักบาท
ถ้า เอาเอาหำหำไล่เบิ่งดูเอาตัวไหนสิขายจักบาทแน่นี่
ตัวนี้ตัวละบาท
เออเอา
เออเอาหนึ่ง
เออ
บ้านนึงแล้ว
เอาให้มันบวกเองอย่าไปบวกให้มัน
สอง
จังหน่อยเขาบวกเขากระเจ้าสิกรุบทุน
พวกเอาเนี่ยตัวละบาทตัวนี้
เอาให้ไล่มาก่อนนะ
โอ
ตัวละสอง
้ตัวใหญ่ปานนี้ยังมีตัวละบ้าน
เอ๊ะ
ก็มีแต่ตัว
ตัวใหญ่เอาตัวละสามนะเป้งเด้อ
เอา
ตัวใหญ่ปานนี้
ขึ้นแล้วบาทนี่
ตัวใหญ่ปานนี้ตัวละบาทมันก็บาทนึงเบิดแล้วนี่
ไล่ก็น่ะจักโตเอานับก่อนดูนี่โตน้อยจักโตบัดเดียวกับบัดแยกแหละ
เอาเรื่องสิไล่นี่บอกเป้ง สิบสองเหรอ
สิบสองโตหรือสิบสองบาท
แม่งสิไล่นี่ ตัวนี้ตัวหนึ่งบาทหนึ่งตัวนี้ก็บาทหนึ่ง
โต
ตัวนี้สอง ตัวนี้ก็สอง
เออ
ตัวนี้ก็สองตัวนี้ก็สองตัวนี้ก็สอง
รวมเป็นจักบาท
ไปใหม่ หนึ่งหนึ่งบาทสองบาท สองบาทแล้วสองบาทสี่บาท
สี่
หก บาท แปด แปด สิบ ว้า มันมาโกงกันทีเดียวเว้ยเฮ้ย บาท
ได้ เอาอีหยังลบไปลบมาอยู่ลูกอยู่บ่นี่คือแพงแท้บาทนี่
บาท บาทหนึ่ง บาทหนึ่งสองบาท สองบาท สองบาทสองบาทสองบาทเป็นเท่าไหรเป็น
เป็นเท่าไหร่บาทนี่
หนึ่งบาทสองบาทสาม สี่บาท หก แปดสิบสิบสองบาท
สิบ
เออ
เป็นจักบาทเป็นจักบาท
ยังวะ สิบสอง
ตอนแรกใส่สิบห้าบ่เอาไล่ไปไล่มาได้สิบสองบาท
มันมีขาดทุนเหลือสิบห้าก็มีเบื้องหน้ากันอยู่สิบห้าบาท
เอาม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 าเก็บ
เอาไล่ดีละบ่ไล่ดีละบ่
เดี๋ยวเอามาไอจีพีทีเอาไอจีถุงแยงมาให้สิบบาทหรือสิบสอง
สิบสอง
มึงบอกสิบห้ามึง
เดือนหน้าแล้วให้บอกเสื้อสีน้ำเงินมาขายผู้เดียวเด้อ ต้องมา
เอาไปก็ลดน้อยจังตาบาทอีกต้นกับ